แต่ หลายคนถามว่า เอ่อน้องบอสเบสจะมีเวลามาขึ้นเวทีกับโตเกียวมิวสิกอีกหรือไม่ บอสบิ๊ก จะให้บอสเบสมาขึ้นอีกตอนไหน เออหลายคนก็ถามเนาะ นะครับ หลายคนก็ถามเขามา ก็จะบอกเลยนะครับว่า น่าจะเร็ววันนี้แหละ อืมมูเจ้าอยากให้มาบ่ล่ะ มูเจ้าอยากให้มาเร็วบ่ล่ะ แชร์ไปได้หลายคอมเมนต์ว่าอยากให้มาอยากให้มาลองเบิ่งดูเออ นะครับเอา อย่างนี้ นะครับ อืม อยากให้มามูเจ้าก็พิมพ์มาจิล่ะเออพิมพ์มาหลายๆเนาะ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งหน้าหน้างานแล้วก็สิเว้า เรื่อง บอดไปนำ อย่างนี้ พันผ่าพันข้อแมนครับพันผ่าพันข้อแบบ คือมันอินนะทุกคนนึกออกไหม คือพันผ้าพันคอคืออินมากข่อยก็ยังอินนะโอ้ซื่อนี่ เออข่อยก็อินอินมาคักคุณแล้วเพราะว่าอย่างอืม คือพ่อสมัยเจ้าของเป็นบ่าวเป็นสาวก็ สีภรรยาเนาะ <laughs> อีหลีนะครับ นี่พี่น้อง อ่าผ้ามาเชียงใหม่เลยคุณหนุ่มหนาโอแมนบ่ครับจริงๆก็อาจจะได้ไปนะเชียงใหม่นะทุกคนดูไลฟ์เมื่อคืนฟินมากๆนั่นเห็นบ่ เออน้องเบสเป็นผู้หญิงที่หาใครมาเปรียบ <laughs> อืมนะครับเอาฟินคือกันจ้าหนุ่มเห็นบ่คือคือผมพูดเลยว่าเมื่อคืนนี้ถ้าใครไม่ฟินนะคือหู มันก็คงเป็นไปได้นะพี่ๆเนาะคือผมนี่เองยังว่าป๊าดผู้ขาเบิ้งเลยผู้ขากับสีร้อยพุ่นเด้ อีหลีนะ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับฟังนั่นจะเป็นวัดเด้อพี่น้องเด้อ นะเขาหันหน้าขึ้นไปหาวัดนะครับ ข้างๆนี่เป็นหมู่บ้านข้างหลังนี่เป็นภูเขา หลักก็เป็นโรงเรียนนะครับอยู่ด้านหลังเขาเรียนอยู่ในสนามโรงเรียนนะพี่น้องเด้อ นะครับอืม ทีนี้หลายคนรุ่นหลายคนถามเขามาว่า วันที่เท่าไหร่วันวันไหน ที่น้องเบสบอสเบสสิมาขึ้นเวทีกับบอสบิ๊กอีกเพราะว่า FC ให้การตอบรับเยอะมาก แล้วก็โอเคอย่างมากนะครับ แล้วซึ่ง มันก็จะขึ้นอยู่ด้วยนะทุกคนว่า เราจะเอาบอสเบสมาน้องเบสมานี่ได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งคิวงานนั่งต่อว่างนี่ สองนะครับต้องดูว่า อ่ามันไกลแค่ไหนเพราะถ้าเดินทางไกลมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นอุปสรรคต่อสำหรับเพิ่นอยู่เพราะว่า ถ้าไกลหลายนะครับเพิ่น เพิ่นอาจจะบ่สะดวกก็ได้แต่ ถ้าใจรักสักอย่างมันไม่มีอะไรไกลหรอกเออนะครับอืมก็ลองดูนะครับว่าถ้ามือใด เจ้าภาพโอเค อยากให้ขึ้นน้ำ ก็ค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าการเดินทางก็ต้องมีค่าน้ำมันค่า เดินทางมาอยู่แล้วนะครับเขาก็จะถามเบิ่งว่าเจ้าภาพเพิ่นสิโอเคบ่ อะไรอย่างนี้เออ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ มีความสุขเห็นบ่ คือ FC มีความสุข FC enjoy พี่ๆ enjoy พี่พี่ๆโอเค เราก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เออแต่ตอนนี้เป็นแต่ฝนลิ่นอีหลีพี่น้องเบิ่งที่สีทองฟ้า อันนี้แค่สี่โมงเย็นเองนะเบิ่งสีทองฟ้า คือฝนจะตกนี่นะเออ แต่มันไม่ตกหรอกแต่ว่ามันเป็นอากาศอึมครึมที่ว่าเย็นๆนะนะอืม แต่ว่าผมถ้าให้ซาวเสียงในนี้ผมว่านะ ทุกคนต้องอยากจะมา แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ถูกป่ะครับ เออถ้าถ้าซาวเสียงในเนี้ยคือพี่ๆแม่ๆทุกคนเนี่ยยังไงก็อยากจะให้มา เออ ยังไงก็อยากจะให้มาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมา ขึ้นเวทีเออ ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับโอ้ขออนุญาตว่างเลยนะครับเด้อขออนุญาตว่างเลย ปึ๊บ เดี๋ยวขากออกมาเดี๋ยวผมลืมแชร์ตอนนะ อืม ทุกคนเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้หน่อยนะ อืมขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ให้เนี่ยเดี๋ยวผมแชร์ ไปสักวัน อืม บรรยากาศหน้างาน อ่าโอเคเรียบร้อยแล้ว แชร์เรียบร้อยแล้ว รอในกลุ่มแล้วฟินมากดูจนจบเลยเลิศ นะครับ อ่ะทุกคนเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์สวัสดีครับน้องหนุ่มสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีจ้าพี่สาวจากเมือง แดนไกลนะครับจากเมืองนอก <laughs> สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน้างานมาทีนี้ ว่าทางเข้างานเป็นอย่างไร เนาะ นะครับ กระแสตอบรับดีอันนี้ต้องยอมรับจริงๆครับว่ากระแส บอสบิ๊กบอสเบสนะครับมัน ก็ เกินคาดแล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆชอบ แล้วก็ รู้สึกว่าอินกับ อ่าบอสทั้งสอง นะครับอืมก็ค่อนข้างอินมากๆแต่ นี่หนางานนะครับพี่น้องบัตร โอ้เขาเขียนบอกว่าห้ามทะเลาะวิวาท เราใช้มาตรการเด็ดขาด ทาง อาญาคือดำเนินคดีพร้อมใครทำผิดผู้ใดทะเลาะวิวาทกัน จ่ายทันทีสี่แสนค่า วงดนตรีจ่ายทันทีคือสี่แสนนะครับทุกคน นะคือจ่ายทันทีคือสี่แสนเลยนะจะทำเป็นเล่นไปนะอันนี้คือบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง พอขาไม่ขาเต็ม ยาวไปหอดคุณ เดี๋ยวเราเดินไปดู นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูว่าบรรยากาศหน้างานเป็นไงบ้าง โอ้โห นี่ พ่อค้าแม่ขายมาหลายนะครับพี่น้อง อันนี้ลานจอดรถมันจะอยู่หลังวัดนะครับพี่น้องเด้อ ลานจอดรถจะอยู่หลังวัดแล้วก็จะมี บ่อน้ำของชุมชน บอกง่ายเลยข้างหลัง อันนี้หลังวัดนะครับพี่น้องใครเข้ามาแล้วนะหาที่จอดไม่ได้ทะลุมาหลังวัดเอ้า โอ้ยมาเจอคนดังตัวนี้ <laughs> เอาเลย นั่นอยากว่ะ
แล้วกินอะไรไปซื้อสู้จะกิน
<laughs> สุดท้ายได้กินก๋วยเตี๋ยวเขา
อุตส่าห์ตุ้งไว้อยู่หมู่บ้าน
<laughs> ว่าถ้ากินก๋วยเตี๋ยวมาไกลวันนี้เด้อดิ
ถ้าเกิดว่ากันอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากไก่บะหมี่สุดท้ายก็ได้บ่หมุ่งก๋วยเตี๋ยวคือเก่า
<laughs> เออเอาเลย
ไปซื้อข้าวเหนียวย่างดี
<laughs> เลือดเอา
ไปหาซื้อปิ้งไก่ซื้อหยังไปสู้เขาเจ้ากินก็ได้บ่มีหยังจากอย่าง
บ่มีบ่มีเพราะว่ามันเป็นงานวัดอยู่แล้วเนาะ
ใครซื้อแกงหมูมาฝากแกอยู่
โอ้หนังไก่นี่แค่หมูนี่ ป้าโถสีไหม
ซื้อแกงหมูมาฝากพ่อค้าแกงหมู
<laughs> สีไม่แต่ย่านแท้ เอาเดี๋ยวไปที่ใจเขาเดี๋ยวผมพายางเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคุณนะ สุดยอดทั้งก็เป็นผู้เป็นอย่างบุญเด้ นี่หน้างานพ่อค้าไม่ขายหลายครับ อ่าถึงหน้างานเด็กหน่อยกำลังหอดครับพี่น้อง ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มเด้อ อี พี ที่เจ็ดสิบสองดูได้สองวันนะพี่ๆนะ ดูได้สองวัน อี พี ที่เจ็ดสิบสองนะครับกดคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับเบิ้งได้สองมือเบิ้งได้มือนี่ ดูได้พรุ่งนี้ด้วยนะครับวันที่สี่กับวันที่ห้านะครับชุมแพ วันพรุ่งนี้วันนี้อยู่ที่เกษตรสมบูรณ์นะครับบ่มันเกษตรวิสัยเด้อเกษตรสมบูรณ์เด้อ นะครับอืม อ่ะ ใครนะครับยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคนนะ นะครับเบิกได้สองมือเด้อพี่ๆเด้อนะครับคุ้มค่าบอกให้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะครับ วันนี้นะครับเรามีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนโชว์อีกครั้ง นะครับจัดเต็ม นะครับส่วนจะเป็นโชว์อีหยัง นะครับนี่ นะฮะส่วนจะเป็นโชว์อีหยังเดี๋ยวรอเบิงซื้อแล้วขอบคุณครับผู้ใดว่าได้ซื้อบัตรคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยพี่น้องเด้อ จิ้มลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับว่า เราจะมีนะ ได้เบิง นะครับสองมือติดต่อกันเลยนะครับ ซื้อหนึ่งครั้งดูได้สองวันนะวันนี้วันที่สี่วันที่ห้าที่ชุมแพพรุ่งนี้ นะครับวันนี้เราจะปรับเปลี่ยนโชว์ค่อนข้างจะมีปรับหลายอันหลายอันหลายอย่างอยู่ นะ เออหลายอันหลายอย่างอยู่เด้เพราะว่า อ่าที่เข้ากรุงเทพเราก็จะทำแบบหนึ่งเนาะ แล้วถ้ามาโซนบ้านเราก็คือเวลามันไม่ได้บีบ มันก็จะไปโชว์อีกลักษณะอีกแบบหนึ่งซึ่งจัดใหญ่จัดเต็ม นะครับ ลงเทพตลกบ่มีหรือมิวสิคลบ่มีมันบ่ครับแต่ถ้าเรานะครับ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับแต่ถ้าเรามา โซนอีสานบ้านเรานี่เวลา จำกัดก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยก็มีการยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้น เราจะมีการปรับเพิ่มสคริปต์เข้าไปอีก นะครับมือแรกหนาสิซ้อมเหมือนก่อน ซ้อมสคริปต์เพิ่มเข้ามานะครับส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวท่านรอดูในกลุ่มได้เลยผู้ใดว่าในเขากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างตอนนี้นะครับบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับจิ้มหลังหัน นี่เราเรายืนอยู่หน้าเวทีทุกคนเห็นไหม หลังเวทีนะครับ วิวเบิ่งเดียวพี่น้องเฮ้ยภูเขาล้อมรอบ นะครับวิวคือภูเขาล้อมรอบคือ เลิศมากคอยบอกกันเลยว่าเลิศเลิศอีดี นะครับอืมเลิศอีดี ใครยังไม่มาใครยังไม่เข้ากลุ่มนะ ทุกคนฝ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยนะครับตอนนี้ บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น เออ นะครับบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ อืม นี่เห็นบอกครับพี่น้องสาดจิเต็มเลยเด้ อีเมลรอในกลุ่มเหรอจ้าลูกหนุ่มมวยเลิศนะครับขอบคุณครับ ไม่เดินไปชมเรือนเอียง ไปชมเรือน สาว บ้านเอียงนี่ข่อยงงคืออะไรคุณพี่ น้องเบส <coughs> รักทุกคนในวง น้องเบสอัธยาศัยดีที่สุด อ่ารอลิงก์รอลิงก์ใช่ไหมฮะรอแป๊บหนึ่ง ถ้าใครซื้อบัตรจองตั๋วนะคะถ้าซื้อนะตอนนี้นะพี่น้องนะ คอยบอกเลยว่าหนึ่งลิงก์ก็ได้เร็วสองอนุมัติได้เร็วพร้อม แต่ถ้าซื้อช่วงค่ำๆหัวค่ำนะ เออหมายถึงว่าถ้าซื้อในห่วงเวลา หกโมงหนึ่งทุ่มอันเนี้ยเขาสิได้รอลิงก์ รอการอนุมัติพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อให้รีบซื้อตั้งแต่หัววันนะตอนนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้คือแอดมินยังเหตุงานอยู่แชร์แล้วขอบคุณครับ เขาเอียงนอนี่ครับพี่ปุ๊เขาเอียงนอคือเอียงนอ ฮะ อยู่ใส่
ฉันมันหัวเอฉันเห็นดิ
เอาบ่ได้บอกโบดบอก
มองแล้วไม่ใช่บอก
โทรหาโบดแม่
โคตรบอกประสาน
แม่นโบดผู้รับประสานตัวนี้ดิ อืม วิวภูเขาอีดีครับวิวภูเขาแบบงามเลือดประเสริฐสีอีดีเด้ <laughs> เออ วิวภูเขาเลือดบอกแล้วว่าเลือดอีดีครับพี่น้องอืม ไม่เข้ากลุ่มนอนไม่หลับฮ่าฮ่าฮ่าสแน่ หาทางออกบ่ได้แม่นบ่ <laughs> วิวงามกับพี่น้องวิวงามอีหลีหาทางออกบ่ได้แม่นบ่เออ จริงๆอ่ะ เราเรามีทางเข้านะทุกคนนะพี่ๆนะแม่ๆนะ เรามีทางเข้าแต่เราโนการออก เข้าได้ห้ามออก <laughs> ว่าจะผ่านสักรอบ ก็ไม่ได้เหมือนขาดอะไรวิอย่าไปผ่านพี่อีหลีอย่าไปผ่านว่าให้ผ่านเด้เขาแล้วห้ามออกอีกต่างหากเออนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับเย็นสบายครับพี่อืม หมู่บ้าน เรื่องลือตำนานสาวบ้านแต้ค่ะ อ๋อเหรอใช่ไหมพี่ ตำนานโอ้สาวบ้านแต้ผู้งามมึงสิบอกแล้วยังไง ผมคือบ่หูเนาะบัดนี้ผมสิได้ไป อันไปสืบข่าวได้แบบนี้เนาะเออ <laughs> ยิ่งกว่าเสียบ <laughs> ยิ่งกว่าเสียบใช่ไหม เดี๋ยวอัน สิไปสืบมาให้เด้อนะครับ ว่าจังไดก็ตำนานหน่อยไดก็สาวบ้านแต้ผู้จบผู้งามผู้สวยจังสิแม่นบ่ เฮ้ยสิได้ไปสืบหาแล้วซั่นเนาะ นี่เด้น้องๆมากนะครับพี่น้องนี่ เออจริงค่ะสาวบ้านแต้ซั่นอื้อ ซาแนวใดเนาะบัดนี้เนาะสาวซาสาวลือจังซี่บ่ นี่น้องๆเขามานะครับ โอ้ยข่อยมักบรรยากาศค่ะเด้อพี่น้องเลยพวกเนี้ย คือวิวแบบหืม คือยอมรับเลยเรื่องวิวแบบงามอีหลีเด้ วิวงามอีหลี นะ พี่ก้าวอันบันไดเนี่ยเขาเพิ่มเลยบ่ อีกจักอันหนึ่งจักอันหนึ่งเลยบ่ เวลาขึ้นแล้วมันขึ้นยากไว้เด็กหน่อยย่ามเขาใส่กระบะไหม
มันต้องไปซื้อเวลาไปซื้ออยู่ขอนแก่นจะเถอะ
มืออื่นเนี่ยผมซื้อมาให้ได้ ฝากบ่ล่ะ ร้านไหนโกบอนบ่
บ่แม่นครับ มันอยู่อันแถวโรงไฟฟ้าเนี่ยคือนี่อย่างเป็นร้านอัน อย่างเนาะ
โอ้ยฝากขอนแก่นบ่
แม่นครับ มันจะเป็นโรงไฟฟ้าขอนแก่นมันจะมีตรงข้ามกันเขาไปซอยน้อยๆเข้าไปที่กันสุดหมอลำเขาไปซื้อหลายๆแม่จำชื่อร้านบ่ได้
อืม
มันซ้ำเข้ากันบ่ได้
มันยาวซ้ำไหนนี่
มันเป็นขนาดมาตรฐานครับแต่ว่าขันของโกบอนจะบ่แม่นเสียจะบางของโกบอนอ่ะ
อ่า อ๋อ เพราะว่าข่อยแล้วเนี่ยขอเขาขอนแก่นอยู่แล้วข่อยนอนอยู่ขอนแก่นแล้วขอนแก่นแล้วข่อยออกมา
จันทวนรู้อยู่ จันทวนเราบอกผมไปซื้อร้านเนี่ย
อืม
ถามจันทวน
ไอ้ไอ้พี่แน็กกับสีมาเอื้อนให้พี่แน็กมาให้ที่หลัก โทรหาพี่แน็กอ่ะ เอ้าแน็กหุ่นส่วนอาจารย์ด้วนนี่แหละ เออ นี่เลยเอ็นดีนี่เอ็นดีกับแน็กนั่นละรถนั่น อ่าให้ให้พี่แน็กซื้อมาให้ก็ได้พอมือพี่แน็กกับสีมา อ่าฮะ ไม่ค่อยขึ้นง่ายๆนะ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับตอนนี้กำลังงานเมืองงานนะครับ ชุดรถชุดรถอย่างมาฮอดเบิดแล้วพี่น้อง อืมรถชุดรถอะไรมาถึงหมดแล้ว อ่า ตอนนี้กำลังเดินระบบพี่โป๊ะ พี่โป๊ะถามเราไป พี่โป๊ะ ถามเราไป อะ โอเค ร้อน รถอันเครื่องปั่นมานะครับ อยู่บ้านไหนคุณหนุ่มบ้านบ้านแต้นะครับบ้านแต้ เอออันนี้บ้านแต้นะครับพี่น้องบ้านแต้ว่าสั่น ตำบ้านแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์
บ้านหนองแต้เกิน
บ้านอะไรนะพ่อ ดง
บ้านหนองแต้
บ้านน้องแต้อันเขาคือว่าอย่างไงผู้สาวซาอย่าง
สาวบ้านแต้
ทำไมพ่อทำไม
จักรยานสาวบ้านแต้เกิน
เหรอ อืมผู้โจผู้งามบ่เรื่องไหน
จักรยานสาว จักรยานสาวบ้านแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์
เออ เออผู้สาวงามสิเพิ่นว่า เอา <laughs> อดีตโอ้อดีตเอาเอาโอ้อดีตเนาะโอเคเอา
สาวงามสาวบ้านแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์
เอ อสาวงามสาวปันแต่ว่าสั่นเอา อดีตเนาะอดีตเนาะโอเคเอา <laughs> เออ อ่า พี่หนุ่มมาเดินสายช่วยบอสทีดีมาก ขอบคุณครับ
เนี่ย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 รูปเพิ่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อครับครับโอเค
เนี่ยรูปเพิ่นน่ะ
ใส่ว่าเบิ่งเนี่ยไอ้
นี่นี่รูปเพิ่นน่ะเนี่ยนี่
โอ้
นะรูปเพิ่นน่ะ
โอ้
ก็มาตายแล้ว
เออแต่เพิ่นมาอยู่แล้วเนาะเอาโอเคเอา
นี่แหละรูปเพิ่นน่ะ
เออเออโอเค อ่าสวัสดีครับ แล้วเหรอปะเท่า เดี๋ยวจะจอหลัง อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับทุกคนไฟก็เสร็จแล้วโอ้ซื้อๆซะพี่น้อง ไฟ ย่อมฉากหลายหลายเดี๋ยวบ่ยอมบ่ได้ดิ ถ้าไม่ยอมฉากมันไม่ขึ้นนะครับนี่มุจอเบิ้งนี่ละไฟ นี่ มุจอเบิ้งนะครับไฟแบบหลาย บ่ยอมฉากบ่ได้มันบ่ขึ้นนะครับ อันนี้เสร็จหมดแล้ว ทีมทรงทีมเสียงเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า สาวบ้านแต่ดังเถอะเด้บ้านนี่ว่าสั่นโนเลิศ นะเลิศเลิศเลิศ แต่ แต่ละหมู่บ้านแต่ละหม่องเขาเอิ้นมา จะมี ประวัติอืมจะมีประวัติแต่ละที่แต่ละทางเนาะอันนึงบ้านบ้านนึงกับแบบนึงบ้านนึงกับแบบนึงสีหน้า อ่าเพราะจะมีประวัติของหมู่บ้านเขา อ่าบ้านนี้มีอันนี้บ้านนี้มีอันนี้ อันนี้เป็นจุดเด่นสีหน้าเออ โอ้ยพี่น้องคอยมากหลายเบิ่งเลยพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวคอยหันไปให้เบิ่งนี่นี่ นี่ นี่ อ้าโถ คอยขึ้นไปอยู่ข้างเทิงเนี้ยคือสีหนาวดีครับว่ะ เบิ่งไง นี่นี่ ดู บรรยากาศคือเลิศมากอ่ะทุกคน แชร์ให้แล้วขอบคุณครับ อ่ะใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะตอนนี้ อี พี ที่เจ็ดสิบสองดูได้สองวันวันที่สี่วันที่ห้านะครับทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะ